เฮ้ยนั่นไงคนเอ้ยมันวิ่งมันอย่างนี้เพื่อนไอ้หนุ่มเบอร์สี่ลุย
เดินเลยรีบไป
คนนะเพื่อนเบอร์สี่
อีกห้า
ลุยหน่อย บุ้มแบะ เฮ้ยยังไงตัวนึงเฮ้ยมันยิงว่ะเฮ้ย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 แตกเลยแตกไปดิ ซ้ำไม่ให้มันเล่นไม่ให้มันเล่นไม่ให้มันเล่นไม่ให้มัน สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็เหลือเกม SausageMan กันอีกแล้ว <laughs> ว่าลงวิหารเหมือนเดิมที่เดิมประจำของเรา <laughs> ไม่น่าจะมีตัวลงกับเรานะ <laughs> ดูจากทรงแล้วมันโล่งเลยว่ะ ไม่มีตัวแบบนี้มันจะไปตื่นเต้นได้ยังไงโอ้โล่งเลยโล่งเลยจ้าวันนี้ผมก็สุ่มมาเหมือนกันนะ <laughs> กดคนเดียวมาสุ่มหาเพื่อนใหม่ๆเล่นดีกว่า <laughs> เพื่อนเก่าๆเขาไม่ค่อยว่างเล่นกันนะตอนนี้ <laughs> รอสุ่มเพื่อนใหม่ดีกว่า ดูทรงน่าจะเป็นคนไทยนะแต่เขาแค่ไม่เปิดไมค์ <laughs> โอเคได้คูณ3แล้วนะ คูณ3ผมว่าเล่นได้อยู่นะ <laughs> โอ้ยปืนกิลลิ่งเหรอ <laughs> ปืนกิลลิ่งผมเคยเล่นอยู่นะ <laughs> คือแบบมันเล่นได้อยู่นะแต่คือมันชาร์จช้าเหมือนกันอะชาร์จ น่ามันช้ามันชัดน่าจะช้าพอๆกับปืนเลเซอร์เลยที่มันยิงรัว มันช้าช้านะ <laughs> ผมก็เลยตายบ่อยมากเมื่อก่อนผมก็เคยเล่นนะ <laughs> สนุกอยู่นะเนี่ย <laughs> ลองเล่นสตาร์ปะเนี่ย ลองเล่นสตาร์ปะเนี่ย ผมว่าเล่นได้อยู่นะ ตอนนี้เราก็ได้ขี่มังกรไปที่เรียบร้อย <laughs> ตั้งแต่ต้นเกมมาไม่เจอคนเลยครับทุกคนคนไม่เจอคนเดียวไม่เจอเลยไปวัดก็ไม่เจอจนผมต้องมาเก็บมังกรเนี่ย <laughs> แล้วเพื่อนก็ไปได้หุ่นยนต์เนี่ยคือแบบโคตรลำบากอะอะไรวะเนี่ยตานี่ สีเขียวนี่คือไม่ใช่คนนะบอด <laughs> เฮ้ยคนไหนมาไหนก็หมดอะแต่เคียวฟีดนี่มันโชว์รัวๆเลยนะงงเหมือนกันอะเขาไปยิงกันที่ไหนไม่รู้ เออว่ะผมลืมไปถังเหล้า ถังเหล้าน่าจะมีตัวนะ <laughs> ผมว่าคนตึงๆส่วนใหญ่เขามักจะลงถังเหล้านะ เอาเพื่อนเบอร์สี่ทำอะไรอ๋อเขามาเก็บ airdrop <laughs> มาตัดเก็บ airdrop หน้าเขาแบบนี้จะโกรธเราเนี่ย เฮ้ยนัดว่ะแต่ผมก็มีร้อยนัดแล้วอ่ะ เพื่อนเขาไม่เล่นร้อยนัดว่ะ โอเคเอาเพื่อนโอ้โหเพื่อนเอามังกรเพื่อนขอขี่มังกรได้ไหม <laughs> ขอขี่มังกรได้เปล่า โอเคเพื่อนเขาปล่อยมังกรให้เรา <laughs> เดี๋ยวเราขี่มังกรนี่ออกไปเร็วมาเป็นมังกรเดี๋ยวเราจะเอาลูกไฟไปเสิร์ฟมันดีกว่า <laughs> เอาลูกไฟไปยัดหน้ามันเลย เดี๋ยวเราหาคนกันก่อนนะก่อนอื่นต้องหาคนก่อนคนยังไม่เจอเลยโอ้ยเบอร์2ขี่รถอยู่ คนไม่ค่อยเจอแบบนี้ก็ลำบากนะเนี่ย <laughs> ได้มังกรที่เหมือนไม่ได้อะไม่ได้มังกรเอาไปเปล่ามันเลย <laughs> มังกรกูไม่เจอคนเลย เฮ้ยนั่นไงคนเอ้ยมันวิ่งมันนี่เพื่อนไอ้หนุ่มเบอร์สี่ลุย
เดินเลยรีบไป
คนนะเพื่อนเบอร์สี่
อีกห้า
ลุยหน่อย บุ้มแบะ แตกอุ้ย อ๋อเบอร์สี่เขาซ้ำ ชวบ โอเคอุ้ยมีคนสี่ว่ะ พรุ่งนี้ไม่เล่นคนสี่กันนะพักก่อน เล่นมังกรอุ้ยมีปืนยิง มีปืนยิงว่ะทุกคนมีปืนยิง ตรงนี้ตรงนี้ด้วยครับเพื่อนตรงนี้ บนเรือรบมีตัวปะ เรือรบไม่เห็นมีนะมันอาจจะไม่มี มันอาจจะไม่มีตัวแต่มันอยู่ด้านล่างนั่นหมดแน่เลย โอเคบนเรือรบไม่มีนะ เราให้เพื่อนเขาจอดเล่นบนนี้ก่อน โอเคนั่นน่ะตัวหนึ่งวิ่งแบบนี้วิ่งแบบนี้
มึงเสร็จกูเนี่ย
มึงแตกได้ไอ้หนุ่มมึงแตกแน่ บุ้ม
เฮ้ยเบอร์สามเลย
แปะเอาเหี้ยมันโดนนิดเดียวเอง มันโดนนิดเดียวเอาเหี้ยกระทะ
เบอร์สามมันมองเห็นทุกที่เลยบนเขาก็มี
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยโอ้ยมันหนีว่ะหนีไอ้ตัวนี้โอ้ยไอ้ตัวนี้ไม่คิดจะสู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ว่ะ มา
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บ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 โอ้โห เจ็บโคตรเจ็บ
โอเค
โคตรเจ็บตอนนี้ปั๊มยา
เฮ้ย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยา
มังกรแถวนี้
เจอคนแรกคือโคตรตึงอ่ะไอ้ตัวเนี้ยหาคนทั้งเกมกว่าจะเจอ
ก็มีคน
มาวิ่งหันหลังแบบนี้ก็แตกสิเพื่อน
ขโมยไป ห่วง
หาคนทั้งเกมแต่เจอคนแรกนี่คือได้อยู่นะเขาเก่งอยู่นะเอาผมเกือบตายเลย
ขอเอาหลบหน่อยไม่ขอ เรา ไม่ดี
เอามังกรผมร่วงอ๋อเมื่อกี้ผมจอดนี่นี่หว่าเพื่อนเขาขี่หุ่นยนต์มาละ หุ่นยนต์มันก็ได้ยินเสียงอยู่นะน่าจะเป็นเด็กอะ เคผมว่าผมขี่มังกรไปชาร์จได้ปะเนี่ย
โอเคแล้วก็เปิดไฟ
รีโหลดกระสุนกันไป
เอ้ยแค่นี้
ขี่มังกร
อยากนี่อ่ะ
มีตัวชิดนะเมื่อกี้เอานี่ตายแล้วนี่
เออแล้วก็เจอ
ศพนี้มันตายละ โอเคเดี๋ยวศพบนนี้นะ
ชื่อมันตกน้อย
ศพแถวเบอร์หนึ่ง อยู่ไหนโอ้นี่ไง นี่สโมก <laughs> มึงแตกแน่เพื่อน บุ้ม บุ้มอุ้ยไม่โดนใครเลย เฮ้ยมันยิงมามันยิงมามันยิงมา มันยิงมา เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่งเฮ้ยมันยิงมันยิงว่ะเฮ้ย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 แตกเลยแตกไปดิ ซ้ำซ้ำไม่ให้มันเล่นไม่ให้มันเล่นไม่ให้มันเล่นไม่ให้มัน เล่น
แล้วมันบอกมีคนอยู่ตรงนี้
เป็นยังไงล่ะโอ้ คูณ 6มี3อันเลยเฮียมึงไม่แบ่งให้เพื่อนเล่นกันเล่นไงเพื่อน
เออนี่เหรอ
มึงเอาทำไมคูณ6 3อันมึงจะติดปืนพกด้วยใช่ไหมคูณ6อ่ะ เฮ้ยเนี่ยมีตัวเพื่อนหลังหินนะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย what เอ้าเฮ้ยเอ้า
อยู่ตรงไหนไหนเหรอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือ อะไรอะบอทเหรอ เฮ้ยมันหายตัวเร็วจังวะเนี่ย เอาเฮียมันโอ้เฮียเจอละ ตอนแรกไม่เจอปุ่มขี่ก็นึกว่ามันหมดละ โอเคน้ำมันผมก็จะหมดแล้วนะ เหลือไม่ถึงครึ่งถังแล้วเหลือแค่ประมาณ2หลอด <laughs> 2ขีด 2ขีดก็พอขี่ได้อยู่ ไม่เจอคนเลยว่าคนอยู่ไหนโอ้ยนี่ไงเฮ้ยเบอร์2เมื่อกี้เหมือนกับเบอร์2เต้นปะขี่หุ่นยนต์เต้นปะเนี่ย มึงแตกแน่มึงได้แตกแน่ บุ้มโอ้ยโดนแค่นิดเดียว เอ้ยโอ้ยมันยังดาวอยู่ แสดงว่ามันยังดาวแบบนี้ แสดงว่าตีมันนั่งแถวนี้โอ้ยนั่นไงนั่นไงมันยิงมังกรเชี่ยอย่าเพิ่งยิงโอ้ยยิงมังกร เฮ้ยมึงเจอกูแน่ ซีนอเหรอซีนอหรือกินอแบมอุ้ยมันอุ้ยมังกรจะร้องไห้แล้วอุ้ยมังกรแตก
ข้างล่างข้างล่างนี่นี่นี่เอ้ย
หายแล้ว ชิบหายแล้ว
น้ำมันหมดเหรอนี่น้ำมันหมด้
โอ เล่นหลังหินได้อยู่
จะขึ้นไปเจอแล้ว
เล่นหลังหินได้อยู่ เฮ้ยมันมาว่ะ
ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมันมาสองตัวเลยตัวนี้บ้านก่อน เอ้ยดาวดาวดาวอุ้ยมีตัวมาชาร์จมีตัวมาชาร์จชาร์จเหรอชาร์จกูเหรอจะชาร์จกูเหรอ ไอ้นี่เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเฮ้ยเพื่อนเอาโดนโดนดิ เอาเฮ้ยไอ้ตัวนั้นมันบังว่ะ มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ว่าง
ต้องชาร์จต้องชาร์จอุ้ยตกแล้วตกแล้วเอ้ยแต่กู
ของ
พอเจอคนทีนี่คืออย่างเดือดละ <laughs> กว่าจะเจอคนนี่คืออย่างเดือดละ โอ้ยได้ของด้วย
โอ้
ได้ของแต่งด้วย
ของที่เป็นอยู่เป็นยังไงไม่รู้
ไปเข้าวงดีกว่าวงเริ่มแรงแล้วว่ะ
ไม่เอา
เพื่อนเบอร์สองเต้นได้ไหม <laughs> ขอเต้นหน่อยดิขอโชว์สเต็ปหน่อยเพื่อนโชว์มา
นี่ไงแล้วก็เป็นด้วย
มีท่าอื่นไหมท่าอย่างเงี้ยมีไหม <laughs> ท่าอย่างเงี้ยมีไหม
ศัตรูมันก็
ไหนดูหน่อยดิท่านี้ไหนมีปะท่าเนี้ย
ตีไม่เยอะ
เนี่ยยกเอวอ่ะมีปะท่ายกเอวอ่ะมีปะ
นี่
<laughs> นายเร็วคนจะหมดแล้วนะนายอย่ามัวแต่เต้นนะเพื่อน
เบอร์สี่ไปแล้วเบอร์สี่ไปแล้ว
คนจะหมดแล้ว เหลือแค่อีก
ไปสี่
5 คนเองเพื่อน <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวนั้นได้เต้นแน่เบอร์ 4 เบอร์2นี่นายมีหลุมดำนายตรงนายมีหลุมดำเพื่อน
สี่ไป
หลุมดำนะ <laughs> หลุมดำตรงนั้นนั่นมีตัว
เอ้ย อย่าอุ้ย
ยิงมันยิงมัน
นั่นไง
เห็นป่ะเพื่อนบนเขาอ่ะเอ้ยหลังต้นไม้
มีตัว ว่าไงบอท
บอด
ว่าไง
<laughs> บอดเพื่อนตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ ใครมายิงนะ
อุ้ยหลัง
มันอยู่ข้างหลังแล้วใครมายิง
เชี่ยมันอยู่หลังว่ะเฮ้ยตรงผมมากเลยเพื่อนไอ้บอดอีกแล้วอ่ะ
ไหนไหน
เจอบอดเจอบอด
ไหนไหน
<laughs> น่าจะเหลือบอดนะเนี่ยโอ้ยเจอบอดจริงด้วย เฮียคนบอดไวจังวะ คนไปยิงกันตรงไหนวะเนี่ยได้แค่อีก2ตีเองป่ะผมอ่ะ
เอ้ย มีใครอยู่หรือเปล่า
โอ้โหเกินไป นี่ก็บอดอีกละ <laughs> เอ้ยอะไรวะเนี่ยเจอแต่บอดว่ะ
ไม่มีตัวเลย
เหลือแค่อีก2ตัว ไอตัวนี้เสร็จผมว่าน่าจะเหลือสักตัวเดียว
ไอ้บอท
โอเค หมด
เหลือห้าคน
อ้าว ว่าละ <laughs> บอดตีสุดท้ายคือตีบอดโอ้อะไรวะเนี่ย
บอทด้วยบอทมันรอดได้ยังไงอ่ะเฮ้ยบอทรอดเฉย
อย่างนี้ก็แชมป์สิครับ
บอท เออ บอทรอดเลย